รายงานสถานการณ์ตอนนี้คือเราขึ้นรถมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะเทปพูด อืม อยากกรีดอ่ะ มันสนุกอ่ะ ดีใจ
เพราะว่าคุณชายเป็นแมวที่เลือกกินมาก แต่ตอนนี้มันยอมกินเพลิน่าไว้แต่พอเขาเริ่มกินของ
ตอนนี้ คือถึงแล้วแต่ว่า อุ๊ย ว้าวมาก มาแล้วจ้า Please. ทำอะไรกันเหรอ ทำอะไรกันเหรอ
หนึ่งสองสามนะคะไปกับพี่เดียค่ะไปกับพี่เดียนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปกับพี่โบ เจ็ดแปดเก้าไปกับพี่เติ้ล
ให้พูดมาห้ารอบไปไอ้เชนะ
เบื่อนะคะ เปิดโลกใหม่นะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ นะคะกลางวันกลางวันนอนเหรอคะพวกเนี้ย ไอ้พวกสล็อตเหรอคะ
เด้งแน่ๆมาถึง ไปเถอะ จะสุกแล้ว
ได้เลยค่ะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะคะน้องๆ อ๋อ ครูหน้าเด็กอ่ะเออ
สิบแปด
โอ้ย ห้าสิบแปดก็ห่างจากพี่กบยี่สิบปีอ่ะยี่สิบกว่าปีอ่ะ
มัน
พอพอพอสะเทือนสะเทือน สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเลยนะคะเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะตอนนี้ก็เปิดมาทั้งหมดสี่สิบหกปีแล้วนะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะขึ้นอยู่กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด
ยี่สิบเอ็ด
สี่พันห้าร้อยสิบเก้า ไร่
สี่สิบหก
อยู่กระทรวงอะไรอยู่กระทรวงอะไรอยู่กระทรวงอะไร
กระทรวงการคลัง
เดี๋ยวจะได้ท้องสีน้ำตาลเปลือกไข่เป็นชะนีตัวเมียนะคะชะนีเป็นสัตว์ที่สร้างที่อยู่อาศัยไม่เป็นนะคะส่วนใหญ่อาศัยนอนหลับพักผ่อนนะคะ มีชื่อเรียกว่าละมั่งนะคะละมั่งเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับกวางค่ะเป็นสัตว์กีบเท้าคู่นะคะ นี่ลงมั่งลงมั่งอ่า ลงมั่งนะตัวนี้จะเป็นเพศเมียลูกเพศเมีย รู้ไหมสังเกตจากตรงไหนว่าเป็นเพศเมียลูก ไม่มีเขาถูกต้องเพราะว่าเราเอาเขาเนี่ยไปให้เพศผู้หมดแล้ว เพศเมียเอาเขาไปสวมให้เพศผู้หมดแล้วนะคะ
สวนสัตว์เปิดจริง
นี่แอบอยู่โซนนี้ลูกแอบอยู่ เพศเมียจะเรียกว่าส่วนเพศผู้นะคะจะเรียกว่าแคนตาลูป
อุ๊ย สวัสดีจ้าห้องสิบ ไม่รู้
ไม่ใช่อีน่ากลัวนะอีกัวน่าแต่อีน่ากลัวเอาไว้ดูที่
น่ากลัว
อีกัวน่าหรือว่ากิ้งก่ายักษ์ อีกัวน่า มันสามารถจะปรับสภาพสีผิวได้ด้วยนะ ไม่น้องน้องกาบัวแม่มีแฟนชื่อนวล ก็มีนะหนูยักษ์คาบิบาร่าหนูยักษ์คาบิบาร่า ขวามือขวามือเป็นสล็อตลูกสล็อตมีชื่อเรียกว่าคุณแฟลตเอ๊คุณแฟลต อยู่ในบ้านหลังเล็กๆสี่เหลี่ยมค่ะบ้านหลังเล็กๆสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาด้านซ้ายมือก่อนลูก ซ้ายมือเป็นเพื่อนของน้องหมูเด้งพี่ๆสองตัวน้องที่นอนอยู่ในน้ำขาหมู
ไหนจ๊ะ อู้
น้องสีพิง
โอ
ด้านซ้ายมื้อนี่น้องน้องหมูเด้งพี่หมูเด้งนี่นี่โอ้โห น้องหมูเด้ง นอนหลับอยู่ลูก นี่น้องน้องนอนน้องนอน เดี๋ยว อ่ะขวามือโซนสัตว์ป่าแอฟริกานะคะในเนื้อที่ประมาณสิบสองไร่นะคะ แล้วก็ตัวที่มีเส้นสีขาวๆขีดตามลำตัวเรียกว่าตัวไนอาร่านะคะ ในไนอาร่า แรดนักร้องของแรดที่ศรีราชาชอบแรดไหมลูก
ว้า
ชอบแรดแบบไหนชอบแรดเด็กหรือแรดผู้ใหญ่ ชอบแบบไหนลูก แรดเนี่ยไม่ใช่แล้ว
มา
ชอบแรดแบบไหน แรดผู้ใหญ่หรือแรดเด็ก ถ้าแรดผู้ใหญ่มีสามตัวถ้าแรดเด็กมีอยู่สองตัว เออ หรือว่าชอบชอบเหมือนสองตัวนี้ลูกชอบแรดอยู่กับที่หรือว่าแรดไปทั่ว เอาแรดแบบไหนลูก ดีดีดีแรดไปทั่วเลยสองตัวนั้นเลยแรดไปทั่วเลยนะชื่อว่าซูดี้น้องซูดี้แล้วก็น้องหนุนนะคะซูดี้มีแฟนสามตัว โอ้คุณครูคุณครูอิจฉาสิ มาแล้วคุณนั่งเงียบกิ๊บเราไม่ได้เว้ยเราเราต้องพูดไม่ได้ว่าซูดี้แม่งข่มเราอะเฮ้ยเราซูดี้แม่งข่มเราเด็กๆเห็นนกฟลามิงโก้ขนสีเทาๆไหมลูก ถ้าขนสีเทาแสดงว่าเป็นลูกนกฟลามิงโก้นะคะ แล้วก็เด็กๆขี้เหร่โตมาสวยอะไรอย่างเงี้ยลูก ในการทำรังของนกฟลามิงโก้ใช้ดินเหนียวในการทำรังนะรังดินเหนียวนะคะบางตัวก็กำลังกกไข่อยู่ เด็กสังเกตด้านซ้ายมือนะลูก ซ้ายมือเป็นสิงโต ตัวผู้มีชื่อเรียกว่าพลพลตัวเมียมีชื่อเรียกว่าพอลล่า นี่ซ้ายมือตรงนี้ลูกเนี่ย ตัวเมียตัวเมียนอนอยู่ข้างบนค่ะตัวผู้นอนอยู่ข้างล่างพอลล่า พอลล่ากับพลพลนะคะตัวนี้ตัวนี้ชื่อไตเติ้ลไตเติ้ลเป็นตัวเมียเดี่ยวเป็นตัวผู้เออ ต่อมาเสือโคร่ง เสือโคร่งอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงนู้น เสือโคร่งอินโดจีนค่ะมีชื่อเรียกว่าน้ององุ่น เสื้อองุ่นน่ากินไหมลูก เสื้อองุ่น น่ากิน ไม่ต้องกลัวเด็กๆไม่ต้องกลัวอดนะลูกนะแค่มีเงินในกระเป๋าหนูก็ไม่อดแล้วลูก ถ้าคนไหนอยากได้ของที่ระลึกนะคะไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้กลับไปแค่มีเงินในกระเป๋าหนูก็ได้ลูก หนูบอกว่าหนูอยากเจอสัตว์ตัวนู้นตัวนี้ขอให้หนูมีขาที่แข็งแรงลูกเดี๋ยวพี่พาเดินไป เห็นลุงแก่ๆอย่างนี้ลุงบอกโอ้โห เออใช่ไหมคะลุง
ชื่อเปียก
เปียก
เหมือนพวกอะไร โอ้ย ไอ้ดอก
โอ้
เขาบอกว่ามีให้ คำด้วยว่าคือตัวอะไร
ไอแซนจะใส่เสื้อกันหนาวทำไม
ก็ตอนแรกกูใส่ คิดถึงคะเนงมาเลยอะมึง ของของอะไร ฮะไม่เคยอ่านอ่ะ มิโน่
ธนาคารสั่งงาน
แต่ฟิงนะมึง
ล้อเล่น
มิโน่ ดัดฟันนะดัดได้แต่ดัดสันดานไม่ได้นะ
มึงไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายเหรอ
มึงไปไปข้างในเถอะไป พ่อพายมงคลแต่ถ้าเป็นช้างเผือกนี่กู แต่ถ้าเป็น น่าจะดุแต่ถ้าเป็นช้างเผือกกูร้องกรี๊ดเลยนะ อยู่ช่วงนี้เปล่า ช่วงอะไรนะ ผสมพันธุ์ เออ ไม่ใช่ผสมพันธุ์หรอ ผสมพันธุ์ไม่ดุขนาดนี้ ตกมันก็คือช่วงผสมพันธุ์นี่แหละ ก็ลองถามที่เขาทำไมถึงล่ามโซ่น้อง เพราะว่าน้องมัน น้องดุไง
มันดูโอเคไหม
พี่คะทำไม วันนำชัยก่อน
ใช่
ถ่ายรูปแล้วลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนเหรอ สายโดนช้างด้วยไหม
อุ้ยพายมงคลอยู่ด้วย
อ๋อ โอเค
เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับช้างกันนะคะช้างทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้หลงเหลืออยู่เพียงแค่สองสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์แรกเป็นช้างแอฟริกานะคะช้างแอฟริกานะคะ
ไทยเราอ่ะ ที่เป็นช้างเผือกอ่ะเอาไปให้ประเทศอะไรวะศรีลังกาวะ ศรีลังกาศรีลังกา
ตกหลุมไปเลย
บอกใคร
ระวังนะเป็นเนิน
จ้าอยากจะกิ้งไปทับใบบัว
วันนี้เป็น leader ชิดซ้ายไว้
เหนื่อย
ให้บอกแล้วใช่ไหมบัว
ไม่มึงอะพูด
ใช่ไหมว่าพยานใครพูด
มาชนมาร์ค
เฮ้ยเดินเฮ้ยชิดชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
เดี๋ยวกูเล่าเรื่องโจมีกันกับเจ้าของบ้านมีกัน
โคตรกันเดิม
พึ่งในกระจกโจสักอย่างครับ
เดินไปแถวนี้ อ่ะกี่โมงแล้ว กี่โทรศัพท์
สิบโมงหก
เออไม่ไหวแล้ว เยใหม่เป็นไงบ้าง
พี่พี่พาหนูเดินมาทำไมคะ พี่พี่ให้หนูนั่งรถก็ได้ มหัศจรรย์สัตว์
โลก รถก็มีให้ขับไม่ขับ เหนื่อย มหัศจรรย์ สัตว์
ว้าวมหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์มาก ไหนสัตว์
ทำใหม่หรือว่าเพิ่งมีมามานานแล้ว
วิวไลท์ วู วูนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแลนด์
วันเดอร์แลนด์
อดีเออไปทั่วเลยเนี่ย อดีมันอ่านว่า
วันเดอร์แลนด์
วันเดอร์วันเดอร์แลนด์
วันเดอร์แลนด์
นอนหนูมันโดนเอ้ยนอนเน เอ้ยตัวเอ็นมันโดนบัง มึงไอเกียอยู่คาเฟ่ คาเฟ่ไหน
นี่ไง
เร็วๆฟ้าฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
เป็นไร
จะตายก็วันนี้แหละ มองไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรคือก้อนหิน ไป
ก้อนหินแรงมาก
ไปเดี๋ยวไม่มีที่ ไม่มีอะไรเลยไม่มี ไหนวะ
เห็นแต่คาราฟิล
ไม่สนจ้าพี่พี่
จะใช้ประกันก็เพราะครูป๊อป ครูป๊อปจะพักตกบ่อ บ่อจระเข้นะโค้ดกินอยู่คาลิปตัสหอมมาก
หุย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
แพนด้าแดง มึงมันไม่ใช่ไม้ว่ะ ว่ามันเป็นไม้มันไม่ใช่ไม้
ว้าวมาก
โอ้ออกมาให้ประชาชนดูหน่อยเสียงดังไม่ได้
โอ้
เอ้ยแค่ไม่ได้ถ่ายไปคนดูอยู่ก็มาเบียดกูออก
เดินเข้าไปดูได้นะคะ ดูเสร็จแล้วเดินมาหาพี่กบตรงนี้นะคะ จะมีลิงกระรอกนะคะ มีตัวกินมดยักษ์ลูก ตัวกินมดยักษ์นะคะ วันหนึ่งกินพวกมดแล้วก็ปลวกประมาณสองหมื่นสามหมื่นตัว
นี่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 
ไปทำนี่ ก็จะให้เรามาทำไมวะ
ที่ราบหวนวิกตอเรียนะคะ มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ
โอ้โห แล้วดูท่านอน โคล่าโคล่าต้องถ่ายต้องถ่ายต้องถ่าย
ต้มยำตีนนก
สวยอะ วันนี้ผจญภัยมาก Adventure สุด
แล้วแล้วมึงจะไปหาซื้อของเล่นปะ
ๆ สนุกไหม
ไม่ มืออะไรติดตามขาเลย
คนไหนอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ ห้องน้ำ
โอ้โห ว้าว
อ่ะคนไหนจะซื้อน้ำซื้อเลยค่ะตรงนี้พี่กบให้เวลานะคะเชิญเลยนะคะ
ตัวเล็กน่ารัก
วัววัวอยู่ไหน
เรียกว่านกกาบบัวนะคะ ลักษณะของนกกาบบัวนะคะ จะมีสีขาวนะคะ สีดำแล้วก็ปลายปีกนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ
สามารถป่าทำเลย
เจมอสเจมอสไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอคุณครูก่อนลูก
ว่าลูกนก
อ่ะโอเค คุณครูมาแล้วไป อันนี้มาร์คและอาร์เจนตินา
เมสซี่มาเคียอาร์เจนตินา
เฮ้ยแก้มหายเมลเห็นยังไปต่อ ไปล่าท้าผี
อะไร
ขอร้องเหอะไอ้ฟาง หนุกเลยดิฮะ
กูจะไปตามหาวาร์ปบอล
โทษทีเราทำไมเราผ่อนคลาย เดินยี่สิบเดินสิบนาทีครับ
เบียวมาก ที่นี่ป่าอะไรป่าดอนหายหรือเปล่า
ป่าเพื่อนหายไอ้ที่อ่ะ จระเข้ลากไปใหญ่เลย
<laughs>
ไอ้เราขวัญอะมันพ่นน้ำลายใส่เว้ยไล่คิวแม่งแม่งก็เดินมาเหยียบแม่ อุ้ยมีคนเล่นแล้ว
อยากเล่นปะ
มันจะเบรกเว้ยแต่ว่ามันอันนี้มันไม่ทัน
double kill เลยฮะ
น้ำลาย
ไม่ไม่มันคืออะไรรู้วะที่ระลึกของไอ้ทอขวัญเลย
ตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะเมื่อกี้
ตัวเงินตัวทอง
โตลากไก่ไปกินในน้ำ
อยากอยู่ในเฟรมอ่ะเขาอยู่ในเฟรมเลยดิ
กล้องมันอุบาทมาก มันเหยียบน้ำลายทอขวัญเลย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ลงดินก็ลงน้ำไม่ก็ลงน้ำอยู่ในน้ำ
โอ๊ยนี่ทำเวลาจังวะ
ใคร
ไอ้กูแน่เลยกูไม่ใช่
ใครเนี่ย
ใครอ่ะภูมิภูมิภูมิไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอน
เมื่อกี้
ถ่ายปอนไม่ทันวะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์เข้าไปแล้วก็ตะข่ายทะลุ
คูณสอง
ตัวคนไหนบัวคนไหน บัวเอายัง
ใบบัวอยู่ไหน
ไม่บัวจะออกไปแต่ขอบฟ้า
ไอ้กูหน่อย ถ่ายเบลบัวเหรอ เอาง่ายๆว่าไอ้ปอนหนักกว่า
ความจริงไอ้ปอนนั้นหนักสามสิบห้า
พี่กรีดมาแต่ไกลเลย
ไปบัว
ไอ้เมลไม่กรีดเลย
เมลอย่ากรีดนะลูก
ไอ้เมลไม่กรีดเลยเนี่ย
กรีดกรีด
แบบส่วนใหญ่แม่งหลังเข้ากันหมด แล้วกูแบบ
ไอเมลมาแล้วเหรอ
เออมาแล้วปะ
แต่ยิ่งหนักแม่งยิ่งแรง
สนุกปะ สนุกปะ
โอ้ยเหลือห้องสองเม็ดโอเดียม อ่ะ จะชื่น
เดี๋ยวได้ถ่ายคลิปต่อ
ทำไมตอนเดินมามันไกลจังวะ แล้วมึงดูตอนเดินลงดิ
แปดไอโอสามจุดห้า กูขายไปสองปี
บันเล่นงานละ
เล่นเอาวีปีเดียว เออ ไอ้สมเด็จอินเดียมั้ง อินเดีย
รอก่อนนะคะรอก่อน
ถ่ายคลิปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเพราะเอาจะจะเอาไปรายงาน หัวหน้าระดับ
มึงข้างในมีกะปิปลาร้าขาย
ไม่ใช่
เดินดิเดินดิ
อ้าว
กลับไปที่เดิมสิ สวัสดีครูการนะคะ
ไม่มีขา
สวัสดีครูชนาการนะคะที่เข้ามาชม
โยกมาดูนี่ไง โตเลย โอ้โดนผมนั่น นั่นนั่นอ๋อ อาจอม เอาเรื่องเอา
ใครหิวเกิน
ปรับคุณตัวละก็คือกะปิปลาร้า ย้อนแสง ไอ้เหี้ย
กูอยากเห็นมันตอนกิน
ไม่เห็นก่อนไง ตอนแรกรู้ว่าเป็น
โอ้ไอ้เท้า
น้องนอนอยู่อ่ะ น้องนอนอยู่ หายใจออก
อยากแตะ
หมูเด้งไม่อยู่ในระวังกินตกลงไป เนี่ยถ่ายได้หลอกก็คือหมูเด้ง
มานี่ลูก นี่ไงนี่ไง
ตัวใหญ่อ่ะ
นี่ วันนี้เรามาถ่าย vlog จริง ๆ ใช่ไหม
แก้ม มีโบ ธนาโด
กูรู้สึก กูรู้สึกเหมือนจะอ้วก
เจมิน
รู้สึกเหมือนกูเวียนหัว
เลี้ยงลูกแบบไหนอะ แต่กูชอบตอนที่บอกว่าไปเลยแม่รอรถมาเสียเวลา มึงนี่แต่อันนั้นอะแต่ถ้ากูขับรถเป็นนะแต่กูชนเด็กสองคนนั้นไปเลย
โอ้โหเป็นควายแล้วอะ
ไม่เบรก กูไม่เบรกด้วย ชนชน ชนม้าลายเหรอ แล้วถ้าชนแล้วจับโยนลงบ่อจระเข้ต่อ ก็เอามาใส่บ่อฮิปโปต่อ
ตอนมาอย่างเจ็บขากลายเป็นจอก
มาตอนไหน
มาตอนไหน
เด็กคนนั้นมาตอนไหนวะ อุ้ยครูกาครูป๊อกค่ะครูป๊อกครูป๊อกมันเสียงดังเลยนะข้างหลังอ่ะ
เบา เราอยู่เรียงบนตะกุน
มันจะหาว่า
เอาเข้าไปกินได้
อืม
อันนี้สามสิบ
ที่โรงเรียนราคานี้ไหม
ที่โรงเรียนสิบห้าบาท
ปิดให้หน่อย
บ๊ายบาย จบแล้วนะคะ
วันนี้จบคลิปแล้ว วันนี้ได้ไปทัศนศึกษาแล้ว วันนี้ก็ต้องขอ
ไม่จอย
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามช่อง ing in life แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ
กดแชร์กด ซับตะไคร้
กด subscribe
กดซับตะไคร้
แชร์แด้แชร์แด้แชร์แชร์แชร์
บ๊ายบายอุ้ยสีเสื้อ
แชร์สีสัตว์